ขอนอบน้อมสมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมพระธรรมที่พระศาสดาตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมพระสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามรอยพระบาทพระศาสดา พระไตรปิฎกภาษาไทย ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย 3. ยมกะสูตร ว่าด้วย พระยมกะ สมัยหนึ่ง ท่านพระสารีบุตรอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถปิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี สมัยนั้น ภิกษุยมกะเกิดทิฏฐิชั่วเช่นนี้ว่า เรารู้ทั่วถึงธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้ว่า ภิกษุขีณาสพหลังจากตายแล้วย่อมขาดสูญพินาศไม่เกิดอีก ภิกษุจำนวนมากได้ยินว่า ภิกษุยมกะเกิดทิฏฐิชั่วเช่นนี้ว่า เรารู้ทั่วถึงธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้ว่า ภิกษุขีณาสพหลังจากตายแล้วย่อมขาดสูญพินาศไม่เกิดอีก ต่อมาภิกษุเหล่านั้นเข้าไปหาท่านพระยมกะถึงที่อยู่ ได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้ว นั่งณที่สมควร ได้ถามท่านพระยมกะว่า ท่านยมกะ ทราบว่าท่านเกิดทิฏฐิชั่วเช่นนี้ว่า เรารู้ทั่วถึงธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้ว่า ภิกษุขีณาสพหลังจากตายแล้วย่อมขาดสูญพินาศไม่เกิดอีก จริงหรือ ท่านพระยมกะตอบว่า จริงขอรับ ท่านยมกะ ท่านอย่าได้กล่าวอย่างนั้น อย่ากล่าวตู่พระผู้มีพระภาค เพราะการกล่าวตู่พระผู้มีพระภาคไม่ดีเลย เพราะพระผู้มีพระภาคไม่พึงตรัสอย่างนี้ว่า ภิกษุขีณาสพหลังจากตายแล้วย่อมขาดสูญพินาศไม่เกิดอีก ท่านพระยมกะถูกภิกษุเหล่านั้นว่ากล่าวแม้อย่างนี้ ก็ยังยึดทิฏฐิชั่วนั้นอย่างมั่นคงกล่าวว่า เรารู้ทั่วถึงธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้ว่า ภิกษุขีณาสพหลังจากตายแล้วย่อมขาดสูญพินาศไม่เกิดอีก ภิกษุเหล่านั้นไม่สามารถที่จะให้ท่านพระยมกะคลายทิฏฐิชั่วนั้นได้ จึงพากันลุกจากอาสนะเข้าไปหาท่านพระสารีบุตรถึงที่อยู่ แล้วกล่าวว่า ข้าแต่ท่านสารีบุตร พระยมกะเกิดทิฏฐิชั่วเช่นนี้ว่า เรารู้ทั่วถึงธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้ว่า ภิกษุขีณาสพหลังจากตายแล้วย่อมขาดสูญพินาศไม่เกิดอีก ขอโอกาส ขอท่านพระสารีบุตร โปรดอาศัยความอนุเคราะห์เข้าไปหาภิกษุยมกะถึงที่อยู่เถิด ท่านพระสารีบุตรรับนิมนต์โดยดุษณีภาพ ครั้นในเวลาเย็นท่านพระสารีบุตรออกจากที่หลีกเร้นแล้วเข้าไปหาท่านพระยมกะถึงที่อยู่ได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจพอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้วนั่งณที่สมควร ได้ถามท่านพระยมกะดังนี้ว่า ท่านยมกะ ทราบว่าท่านเกิดทิฏฐิชั่วเช่นนี้ว่า เรารู้ทั่วถึงธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้ว่า ภิกษุขีณาสพหลังจากตายแล้วย่อมขาดสูญพินาศไม่เกิดอีกจริงหรือ ท่านพระยมกะตอบว่าจริงขอรับ ผมรู้ทั่วถึงธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้ว่า ภิกษุขีณาสพหลังจากตายแล้วย่อมขาดสูญพินาศไม่เกิดอีก ท่านยมกะท่านจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงขอรับ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงขอรับ เพราะเหตุนั้นแลพระอริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ ละถึงรู้ชัดว่าไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป ท่านยมกะท่านจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร ท่านพิจารณาเห็นรูปว่าเป็นตถาคตหรือ ไม่ใช่ขอรับ ท่านพิจารณาเห็นเวทนาว่าเป็นตถาคตหรือ ไม่ใช่ขอรับ ท่านพิจารณาเห็นสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นตถาคตหรือ ไม่ใช่ขอรับ ท่านยมกะ ท่านจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร ท่านพิจารณาเห็นว่าตถาคตมีในรูปหรือ ไม่ใช่ขอรับ ท่านพิจารณาเห็นว่าตถาคตมีนอกจากรูปหรือ ไม่ใช่ขอรับ ท่านพิจารณาเห็นว่าตถาคตมีในเวทนาหรือ ไม่ใช่ขอรับ ในเวทนา นอกจากเวทนา ในสัญญา นอกจากสัญญา ในสังขารทั้งหลาย นอกจากสังขารทั้งหลาย ท่านพิจารณาเห็นว่าตถาคตมีในวิญญาณหรือ ไม่ใช่ขอรับ ท่านพิจารณาเห็นว่า ตถาคตมีนอกจากวิญญาณหรือ ไม่ใช่ขอรับ ท่านยมกะ ท่านจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร ท่านพิจารณาเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นตถาคตหรือ ไม่ใช่ขอรับ ท่านยมกะ ท่านจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร ท่านพิจารณาเห็นว่าตถาคตนี้ไม่มีรูปไม่มีเวทนาไม่มีสัญญาไม่มีสังขารไม่มีวิญญาณหรือ ไม่ใช่ขอรับ ท่านยมกะ แท้จริงท่านจะค้นหาตถาคตในขันธ์ห้าประการนี้ในปัจจุบันไม่ได้เลย ควรหรือที่ท่านจะกล่าวว่า เรารู้ทั่วถึงธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้ว่า ภิกษุขีณาสพหลังจากตายแล้วย่อมขาดสูญพินาศไม่เกิดอีก ท่านสารีบุตรเมื่อก่อนผมไม่รู้จึงได้เกิดทิฏฐิชั่วเช่นนี้ แต่บัดนี้เพราะฟังธรรมเทศนานี้ของท่านสารีบุตรผมจึงละทิฏฐิชั่วนั้นได้แล้วและได้บรรลุธรรม ท่านยมกะถ้าชนทั้งหลายพึงถามท่านอย่างนี้ว่า ท่านยมกะภิกษุอรหันตขีณาสพหลังจากตายแล้วเป็นอะไร ท่านถูกถามอย่างนี้จะพึงตอบอย่างไร ท่านผู้มีอายุ ถ้าพวกเขาถามอย่างนี้ว่า ภิกษุอรหันตขีณาสพหลังจากตายแล้วเป็นอะไร ผมถูกถามอย่างนี้จะพึงตอบอย่างนี้ว่า รูปไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นดับไปแล้วตั้งอยู่ไม่ได้ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นดับไปแล้วตั้งอยู่ไม่ได้ ท่านผู้มีอายุผมถูกถามอย่างนี้พึงตอบอย่างนี้ ดีละดีละท่านยมกะ ถ้าอย่างนั้นผมจะยกอุปมาให้ท่านฟังเพื่อเข้าใจเนื้อความนั้นชัดเจนขึ้น เปรียบเหมือนคหบดีหรือบุตรคหบดีผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมาก และมีการอารักขาอย่างกวดขัน เกิดมีบุรุษคนหนึ่งมุ่งความพินาศความไม่เป็นประโยชน์และความไม่ปลอดภัย อยากจะปลิดชีวิตเขาเสีย เขาจึงมีความคิดว่า คหบดีหรือบุตรคหบดีผู้นี้เป็นคนมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมาก และเขามีการอารักขาอย่างกวดขัน การที่จะอุกอาจปลิดชีวิตเขาไม่ใช่ทำได้ง่าย ทางที่ดีเราควรใช้อุบายปลิดชีวิตเสีย เขาพึงเข้าไปหาคหบดีหรือบุตรคหบดีนั้นกล่าวอย่างนี้ว่า ผมจะขอรับใช้ท่าน คหบดีหรือบุตรคหบดีพึงรับเขาไว้ เขารับใช้อย่างดีคือมีปกติตื่นก่อนนอนทีหลังคอยฟังคำสั่งประพฤติตนให้เป็นที่พอใจพูดแต่คำไพเราะ คหบดีหรือบุตรคหบดีนั้นเชื่อว่าเขาเป็นมิตรสหายและไว้ใจเขา เมื่อใดบุรุษนั้นคิดว่าคหบดีหรือบุตรคหบดีนี้ไว้ใจเราแล้ว เมื่อนั้นเขารู้ว่าคหบดีหรือบุตรคหบดีอยู่ในที่ลับจึงใช้ศัสตราอันคมปลิดชีวิตเสีย ท่านยมกะ ท่านจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร ในการใดบุรุษนั้นเข้าไปหาคหบดีหรือบุตรคหบดีโน้นแล้วกล่าวว่า ผมจะขอรับใช้ท่าน แม้ในการนั้นเขาก็ชื่อว่าเป็นผู้ฆ่านั่นเอง แต่คหบดีหรือบุตรคหบดีนั้นก็ไม่รู้จักบุรุษผู้ฆ่าว่าเป็นผู้ฆ่าตน แม้ในการใด บุรุษนั้นรับใช้อย่างดี คือมีปกติตื่นก่อนนอนทีหลังคอยฟังคำสั่งประพฤติตนให้เป็นที่พอใจพูดแต่คำไพเราะ แม้ในการนั้นเขาก็ชื่อว่าเป็นผู้ฆ่านั่นเอง แต่คหบดีหรือบุตรคหบดีนั้นก็ไม่รู้จักบุรุษผู้ฆ่าว่าเป็นผู้ฆ่าตน แม้ในการใดบุรุษนั้นรู้ว่าคหบดีหรือบุตรคหบดีอยู่ในที่ลับ จึงใช้ศัสตราอันคมปลิดชีวิตเสีย แม้ในการนั้นเขาก็ชื่อว่าเป็นผู้ฆ่านั่นเอง แต่คหบดีหรือบุตรคหบดีนั้นก็ไม่รู้จักบุรุษผู้ฆ่าว่าเป็นผู้ฆ่าตนหรือ อย่างนั้นขอรับ ท่านยมกะอุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับไม่ได้เห็นพระอริยะไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยะ ไม่ได้รับการแนะนำในธรรมของพระอริยะ ไม่ได้เห็นสัตบุรุษ ไม่ฉลาดในธรรมของสัตบุรุษ ไม่ได้รับการแนะนำในธรรมของสัตบุรุษ พิจารณาเห็นรูปโดยความเป็นอัตตา พิจารณาเห็นอัตตาว่ามีรูป พิจารณาเห็นรูปในอัตตา หรือพิจารณาเห็นอัตตาในรูปเวทนาสัญญาสังขาร พิจารณาเห็นวิญญาณโดยความเป็นอัตตา ละถึง หรือพิจารณาเห็นอัตตาในวิญญาณ เขาไม่รู้ชัดรูปที่ไม่เที่ยงตามความเป็นจริงว่ารูปไม่เที่ยง ไม่รู้ชัดเวทนาที่ไม่เที่ยงตามความเป็นจริงว่าเวทนาไม่เที่ยง ไม่รู้ชัดสัญญาที่ไม่เที่ยงตามความเป็นจริงว่าสัญญาไม่เที่ยง ไม่รู้ชัดสังขารที่ไม่เที่ยงตามความเป็นจริงว่าสังขารไม่เที่ยง ไม่รู้ชัดวิญญาณที่ไม่เที่ยงตามความเป็นจริงว่าวิญญาณไม่เที่ยง ไม่รู้ชัดรูปที่เป็นทุกข์ตามความเป็นจริงว่ารูปเป็นทุกข์ เวทนาที่เป็นทุกข์สัญญาที่เป็นทุกข์ สังขารที่เป็นทุกข์ ไม่รู้ชัดวิญญาณที่เป็นทุกข์ตามความเป็นจริงว่าวิญญาณเป็นทุกข์ ไม่รู้ชัดรูปที่เป็นอนัตตาตามความเป็นจริงว่ารูปเป็นอนัตตา เวทนาที่เป็นอนัตตา สัญญาที่เป็นอนัตตา สังขารที่เป็นอนัตตา ไม่รู้ชัดวิญญาณที่เป็นอนัตตาตามความเป็นจริงว่า วิญญาณเป็นอนัตตา ไม่รู้ชัดรูปที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งตามความเป็นจริงว่า รูปถูกปัจจัยปรุงแต่ง เวทนาที่ถูกปัจจัยปรุงแต่ง สัญญาที่ถูกปัจจัยปรุงแต่ง สังขารที่ถูกปัจจัยปรุงแต่ง ไม่รู้ชัดวิญญาณที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งตามความเป็นจริงว่า วิญญาณถูกปัจจัยปรุงแต่ง ไม่รู้ชัดรูปที่เป็นผู้ฆ่าตามความเป็นจริงว่ารูปเป็นผู้ฆ่า เวทนาที่เป็นผู้ฆ่า สัญญาที่เป็นผู้ฆ่า สังขารที่เป็นผู้ฆ่า ไม่รู้ชัดวิญญาณที่เป็นผู้ฆ่าตามความเป็นจริงว่าวิญญาณเป็นผู้ฆ่า เขาเข้าไปยึดมั่นรูปว่าเป็นอัตตาของเรา เวทนาสัญญาสังขารเข้าไปยึดมั่นวิญญาณว่าเป็นอัตตาของเรา อุปาทานขันธ์ห้าประการนี้ที่ปุถุชนนั้นเข้าไปยึดมั่น ย่อมเป็นไปเพื่อไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความทุกข์ตลอดกาลนาน ท่านผู้มีอายุ ส่วนพระอริยสาวกผู้ได้สดับได้เห็นพระอริยะ ฉลาดในธรรมของพระอริยะ ได้รับการแนะนำในธรรมของพระอริยะ ละถึงได้รับการแนะนำในธรรมของสัตบุรุษ ไม่พิจารณาเห็นรูปโดยความเป็นอัตตา ไม่พิจารณาเห็นอัตตาว่ามีรูป ไม่พิจารณาเห็นรูปในอัตตา หรือไม่พิจารณาเห็นอัตตาในรูป ไม่พิจารณาเห็นเวทนา ไม่พิจารณาเห็นสัญญา ไม่พิจารณาเห็นสังขาร ไม่พิจารณาเห็นวิญญาณโดยความเป็นอัตตา ไม่พิจารณาเห็นอัตตาว่ามีวิญญาณ ไม่พิจารณาเห็นวิญญาณในอัตตา หรือไม่พิจารณาเห็นอัตตาในวิญญาณ เขารู้ชัดรูปที่ไม่เที่ยงตามความเป็นจริงว่ารูปไม่เที่ยง รู้ชัดเวทนาที่ไม่เที่ยง สัญญาที่ไม่เที่ยง สังขารที่ไม่เที่ยง รู้ชัดวิญญาณที่ไม่เที่ยงตามความเป็นจริงว่าวิญญาณไม่เที่ยง รู้ชัดรูปที่เป็นทุกข์ตามความเป็นจริงว่ารูปเป็นทุกข์ รู้ชัดเวทนาที่เป็นทุกข์ สัญญาที่เป็นทุกข์ สังขารที่เป็นทุกข์ รู้ชัดวิญญาณที่เป็นทุกข์ตามความเป็นจริงว่าวิญญาณเป็นทุกข์ รู้ชัดรูปที่เป็นอนัตตาตามความเป็นจริงว่า รูปเป็นอนัตตา รู้ชัดเวทนาที่เป็นอนัตตา สัญญาที่เป็นอนัตตา สังขารที่เป็นอนัตตา รู้ชัดวิญญาณที่เป็นอนัตตาตามความเป็นจริงว่า วิญญาณเป็นอนัตตา รู้ชัดรูปที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งตามความเป็นจริงว่า รูปถูกปัจจัยปรุงแต่ง รู้ชัดเวทนาที่ถูกปัจจัยปรุงแต่ง สัญญาที่ถูกปัจจัยปรุงแต่ง สังขารที่ถูกปัจจัยปรุงแต่ง รู้ชัดวิญญาณที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งตามความเป็นจริงว่า วิญญาณถูกปัจจัยปรุงแต่ง รู้ชัดรูปที่เป็นผู้ฆ่าตามความเป็นจริงว่ารูปเป็นผู้ฆ่า รู้ชัดเวทนาที่เป็นผู้ฆ่า สัญญาที่เป็นผู้ฆ่า รู้ชัดสังขารที่เป็นผู้ฆ่าตามความเป็นจริงว่า สังขารเป็นผู้ฆ่า รู้ชัดวิญญาณที่เป็นผู้ฆ่าตามความเป็นจริงว่า วิญญาณเป็นผู้ฆ่า เขาไม่เข้าไปยึดมั่นรูปว่ารูปเป็นอัตตาของเรา เวทนา สัญญา สังขาร ไม่เข้าไปยึดมั่นวิญญาณว่า วิญญาณเป็นอัตตาของเรา อุปาทานขันธ์ห้าประการนี้ที่พระอริยสาวกนั้นไม่เข้าไปยึดมั่น ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขตลอดกาลนาน ข้าแต่ท่านสารีบุตร ข้อที่เพื่อนพรหมจารีทั้งหลายผู้เช่นกับท่านเป็นผู้อนุเคราะห์ มุ่งประโยชน์ ว่ากล่าว พร่ำสอน ย่อมเป็นอย่างนั้น และเพราะได้ฟังธรรมเทศนานี้ของท่านสารีบุตร จิตของผมจึงหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ถือมั่น ยมกะสูตรที่3จบ 4. อนุราธสูตร ว่าด้วยพระอนุราธะ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณกูตคารศาลา ป่ามหาวัน เขตกรุงเวสาลี สมัยนั้นท่านพระอนุราธะอยู่ที่กุฎีป่า ไม่ไกลจากพระผู้มีพระภาค ครั้งนั้น อัญญเดรถีปริพาชกจำนวนมากเข้าไปหาท่านพระอนุราธะถึงที่อยู่ ได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้ว นั่งณที่สมควร ได้ถามท่านพระอนุราธะดังนี้ว่า ท่านอนุราธะ พระตถาคตเป็นอุดมบุรุษ เป็นบรมบุรุษ ทรงบรรลุธรรมที่ควรบรรลุอย่างยอดเยี่ยม เมื่อจะทรงบัญญัติข้อนั้น ย่อมทรงบัญญัติในฐานะสี่ประการนี้คือ 1. หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก 2. หลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก 3. หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีก 4. หลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่หรือ เมื่ออัญญเดรถีปริพาชกเหล่านั้นถามอย่างนี้แล้ว ท่านพระอนุราธะได้ตอบว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย พระตถาคตเป็นอุดมบุรุษ เป็นบรมบุรุษ ทรงบรรลุธรรมที่ควรบรรลุอย่างยอดเยี่ยม เมื่อจะทรงบัญญัติข้อนั้น ย่อมทรงบัญญัติเว้นจากฐานะสี่ประการนี้คือ 1. หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก 2. หลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก สาม หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีก สี่ หลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่ เมื่อท่านพระอนุราธะตอบอย่างนี้แล้ว อัญญเดรถีปริพาชกเหล่านั้นได้กล่าวกับท่านพระอนุราธะดังนี้ว่า ท่านทั้งหลาย ภิกษุรูปนี้คงจะเป็นพระใหม่บวชได้ไม่นาน หรือเป็นพระเถระแต่โง่ไม่ฉลาด ทีนั้นพวกอัญญเดรถีปริพาชกกล่าวรุกรานท่านพระอนุราธะด้วยวาทะว่าเป็นพระใหม่ และวาทะว่าเป็นพระโง่ พากันลุกจากอาสนะแล้วจากไป ครั้นเมื่อพวกอัญญเดรถีปริพาชกจากไปไม่นาน ท่านพระอนุราธะได้มีความคิดว่า ถ้าอัญญเดรถีปริพาชกเหล่านั้นพึงถามปัญหากับเรายิ่งขึ้นไป เราจะพยากรณ์แก่อัญญเดรถีปริพาชกเหล่านั้นอย่างไร จึงจะชื่อว่าพูดตรงตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ ไม่ชื่อว่ากล่าวตู่พระผู้มีพระภาคด้วยคำเท็จ ชื่อว่ากล่าวแก้อย่างสมเหตุสมผล ไม่มีคำกล่าวเช่นนั้นและการคล้อยตามที่จะเป็นเหตุให้ถูกตำหนิได้ พระอนุราธะทูลถามปัญหาพระผู้มีพระภาค ต่อมาท่านพระอนุราธะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ นั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานวโรกาส ข้าพระองค์อยู่ที่กุฎีป่า ไม่ไกลจากพระผู้มีพระภาค ครั้งนั้น อัญญเดรถีปริพาชกจำนวนมาก เข้าไปหาข้าพระองค์ถึงที่อยู่ ได้ถามข้าพระองค์ดังนี้ว่า ท่านอนุราธะ พระตถาคตเป็นอุดมบุรุษ เป็นบรมบุรุษ ทรงบรรลุธรรมที่ควรบรรลุอย่างยอดเยี่ยม เมื่อจะทรงบัญญัติข้อนั้น ย่อมทรงบัญญัติในฐานะสี่ประการนี้คือ 1. หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก 2. หลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก 3. หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีก 4. หลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่หรือ เมื่อพวกอัญญเดรถีปริพาชกถามอย่างนี้แล้ว ข้าพระองค์ได้ตอบดังนี้ว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย พระตถาคตเป็นอุดมบุรุษ เป็นบรมบุรุษ ทรงบรรลุธรรมที่ควรบรรลุอย่างยอดเยี่ยม เมื่อจะทรงบัญญัติข้อนั้น ย่อมทรงบัญญัติเว้นจากฐานะสี่ประการนี้คือ 1. หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก ละถึง 4. หลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่ เมื่อข้าพระองค์ตอบอย่างนี้แล้วอัญญเดรถีปริพาชกเหล่านั้นได้กล่าวกับข้าพระองค์ดังนี้ว่า ภิกษุรูปนี้คงจักเป็นพระใหม่บวชได้ไม่นานหรือเป็นพระเถระแต่โง่ไม่ฉลาด ทีนั้นอัญญเดรถีปริพาชกเหล่านั้นกล่าวรุกรานข้าพระองค์ด้วยวาทะว่าเป็นพระใหม่ และด้วยวาทะว่าเป็นพระโง่ พากันลุกจากอาสนะแล้วจากไป เมื่ออัญญเดรถีปริพาชกเหล่านั้นจากไปไม่นาน ข้าพระองค์ได้มีความคิดว่า ถ้าพวกอัญญเดรถีปริพาชกเหล่านั้นพึงถามปัญหากับเรายิ่งขึ้นไป เราจะพยากรณ์แก่อัญญเดรถีปริพาชกเหล่านั้นอย่างไร จึงจะชื่อว่าพูดตรงตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ ไม่ชื่อว่ากล่าวตู่พระผู้มีพระภาคด้วยคำเท็จ ชื่อว่ากล่าวแก้อย่างสมเหตุสมผล ไม่มีคำกล่าวเช่นนั้นและการคล้อยตามที่จะเป็นเหตุให้ถูกตำหนิได้ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า อนุราธะ เธอจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ท่านพระอนุราธะกราบทูลว่า ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรผันเป็นธรรมดาควรหรือที่จะพิจารณาเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเราเราเป็นนั่นนั่นเป็นอัตตาของเรา ข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าค่ะ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ละถึง เพราะเหตุนั้นแล อริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ ละถึงรู้ชัดว่าไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป อนุราธะ เธอจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นรูปว่าเป็นตถาคตหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ เธอพิจารณาเห็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นตถาคตหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ อนุราธะเธอจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นว่าตถาคตมีในรูปหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ เธอพิจารณาเห็นว่า ตถาคตมีนอกจากรูปหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ เธอพิจารณาเห็นว่าตถาคตมีในเวทนา ละถึงนอกจากเวทนา ในสัญญาในสังขารนอกจากสังขาร ในวิญญาณหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ เธอพิจารณาเห็นว่าตถาคตมีนอกจากวิญญาณหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ อนุราธะ เธอจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ว่าเป็นตถาคตหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ อนุราธะ เธอจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นว่า ตถาคตนี้ไม่มีรูป ไม่มีเวทนา ไม่มีสัญญา ไม่มีสังขาร พิจารณาเห็นว่า ตถาคตไม่มีวิญญาณ หรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ อนุราธะ แท้จริง เธอจะค้นหาตถาคตโดยจริง โดยแท้ ในขันธ์ห้าประการนี้ในปัจจุบันไม่ได้เลย ควรหรือที่เธอจะตอบว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย พระตถาคตเป็นอุดมบุรุษ เป็นบรมบุรุษ ทรงบรรลุธรรมที่ควรบรรลุอย่างยอดเยี่ยม เมื่อจะทรงบัญญัติข้อนั้น ย่อมทรงบัญญัติเว้นจากฐานะสี่ประการนี้ คือ 1. หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก 2. หลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก 3. หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีก 4. หลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่หรือ ข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าข้า ดีละดีละอนุราธะ ทั้งในกาลก่อนและในบัดนี้ เราย่อมบัญญัติทุกข์และความดับทุกข์เท่านั้น อนุราธสูตรที่สี่จบ